เปิดใจณวัฒน์ให้ทุน หนึ่งหมื่น นักเรียนร้องเพลงเปิดหมวกซัดสังคมไทยตอนนี้พึ่งใครไม่ได้แม้แต่ผู้นำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนายณวัฒน์ อิสระไกรศีลนักจัดรายการโทรทัศน์ชื่อดังเปิดใจกับข่าวสดออนไลน์หลังมอบเงินทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทให้กับน้องกิฟต์นักเรียนสาวที่ร้องเพลงเปิดหมวกแล้วถูกตำรวจเตือนให้เบาเสียงโดยนายณวัฒน์เปิดเผยว่าตนรู้สึกว่าไม่น่ามองผ่านเพราะน้องอยู่ในเครื่องแบบนักเรียนมัธยมปลายและเขาพยายามสร้างสรรค์โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเพียงแต่ใช้เสียงร้องเพลงซึ่งก็ยังมีคนที่ไม่มีทุนเข้าถึงการศึกษาในระบบของรัฐทำกันอีกเยอะนายณวัฒน์กล่าวว่าตนก็เป็นคนราชบุรีเคยเป็นคนจนที่หาเงินเรียนเองมาก่อนถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆก็อยากจะช่วยอยากให้กำลังใจเขาและอยากจะบอกทุกคนที่ไม่ว่าจะร้องเพลงหรือขายหมอนน้ำหอมที่นักเรียนทำมาขายหลังเลิกเรียนถ้าเราไหวก็ไปช่วยเขาบ้างเพื่อหาเงินช่วยเขาไปเรียนตนไม่รู้ว่าจะไปติดต่อยังไงจึงโพสต์ไปบน เฟซบุ๊ก ดังกล่าวไม่ถึงชั่วโมงน้องกิฟต์ก็ติดต่อเข้ามาเองทีมงานก็ตรวจสอบข้อมูลถูกต้องจึงโอนเงินให้เองนายณวัฒน์กล่าวอีกว่าเงินหมื่นสำหรับตนมันอาจจะหาง่ายแต่สำหรับน้องเขาน่าจะมีความสุขระดับหนึ่งจะร้องเพลงให้ได้ สิบยี่สิบ บาทก็ต้องใช้เวลาก็คิดว่าเงินก้อนนี้น้องจะนำไปใช้จ่ายได้สองเดือนสบายๆหากเป็นตนใช้เงินก้อนนี้สมัยก่อนก็ถือว่าเยอะมากทางนี้ก็ได้บอกน้องไปด้วยว่าถ้าเดือดร้อนจริงๆและมีหลักฐานก็ติดต่อเข้ามาได้อีกน้องก็ขอบคุณและบอกว่าหากมีโอกาสมาราชบุรีก็อยากจะขอบคุณด้วยตนเองแต่ตนไม่อยากให้เดือดร้อนอะไรส่วนเรื่องตำรวจกับคนแจ้งนั้นตนไม่ได้ตำหนิเลยตนเคารพในสิทธิ์ของแต่ละคนตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรผิดปกติคนไปแจ้งก็คงไม่ได้ตั้งใจอาจจะเพราะเสียงดังหรือรำคาญตรงนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลของเขาเพียงแต่มองว่าถ้าเราช่วยกันได้นิดๆหน่อยๆสังคมมันจะน่าอยู่มากขึ้นไม่ได้เป็นความผิดของตำรวจหรือผู้แจ้งเลยได้คุยกับน้องผ่านผู้ช่วยบอกไว้ว่าทุกวิกฤตมีโอกาสโอกาสแรกที่พี่ให้มีแค่ หนึ่งหมื่น บาทเองโอกาสต่อไปต่อไปก็ให้น้องใช้วิธีอื่นเช่นร้องเพลงบน เฟซบุ๊ก ไม่ต้องไปเจอคนให้ไม่พอใจการนำเสนอข่าวก็ถือเป็นการช่วยเหลือน้องแต่ยังมีนักเรียนแบบนี้อีกเยอะมากผมอยู่เชียงรายตอนนี้กลางคืนก็มีเยอะมากมีคนมาขายหมอนขายสมุนไพรลูกอมชีวิตใครถ้ามันไม่แย่ก็ไม่มีใครอยากออกมาทำหรอกอยากนอนเล่นเกมเล่นมือถือการที่เขาออกมาอย่าไปมองว่ามันเลวร้ายเกินไปถามว่าทำไมเขาอยากได้เงินทั้งที่ไม่ใช่เวลาที่จะมาหาเงินถ้าเขาไม่มีเงินตอนนี้สังคมไทยหาที่พึ่งยากมากระดับผู้นำเรายังพึ่งไม่ได้เหลือเพียงที่พึ่งสุดท้ายคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ